นะครับสวัสดีนะครับทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาทำข้าวมันไก่นะครับโดยเชฟแจ็คลอนดอนของเราคนเดิมนะครับนี่ เชฟแจ็คทักทายแฟนคลับหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
โอ้โหเห็นไหมสำเนียงแกแบบว่าสุดยอดเลยนะแกมาจาก
แอฟริกาใต้
นี่อันนี้เราซื้อไก่นะครับแบบนี้มานะหนึ่งตัวตัวเบ้อเร่อเลยนะครับนี่เห็นไหม
ก็มี
ที่นี่ไก่ถูกนะไก่อยู่ตกที่ประมาณสัก
ตกตัวละ3 ปอนด์กว่า
3 เหรียญ
ก็ เกือบ200นะมันถูกๆนะ
3 เหรียญก็150ถูกอยู่ตัวเบ้อเร่อเลยนี่เห็นไหม นี่แกก็ซื้อแบบนี้มาด้วยเป็นชิ้นแยกมาด้วยนะครับ
แล้ว
ตอนนี้เขาตั้งน้ำไว้อยู่นะ
รอน้ำเดือดต้มน้ำซุปจะทำข้าวมันไก่
โอเค แล้วครับหลังจากเราต้มน้ำเดือดแล้วนะใส่ส่วนผสมลงไป
เกลือ
เกลือ
หน่อยนึงแล้วก็รสดีหน่อยนึงให้น้ำให้รสชาติกลมกล่อมหน่อย
กับรสดีนะเชฟเขาบอกใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
รสชาติ กลมกล่อมนิดนึงพอเป็นยา
ไม่เชื่อหรอกว่าเป็นยา
แล้วก็รากผักชีตำเขาจะแต่ว่าเท่าไหร่เราสมมติเอา
ก็
กิน
ถ้ามีรากผักชีใส่รากผักชีนะครับ
เนี่ย
หลังจากนั้นนะครับเราจะใส่ไก่ลงไปเลย
ใส่ไก่ต้มครับ
เห็นไหม
ก็
อกไก่
ใส่
อันนี้สูตรใครสูตรมันนะครับ เสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ จนไก่ เอานะครับอันนี้เราต้มไก่ได้แล้วนะครับแล้วก็เดือดมากเลยนะครับแล้วก็ หม้อนะครับเป็นหม้อสแตนเลสนะครับมันก็จะตุ๋นไก่ได้ไวนะครับเห็นไหมเดี๋ยวเราเปิดฝาให้ดูนะครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับนี่คือสุกแล้วนะครับไก่ที่นี่ก็สุกง่ายนะแป๊บเดียวก็สุกละเดี๋ยวเราจะเอาน้ำซุปนี่นะครับไปหุงข้าวนะครับ โอเคนะครับจากนั้นนะครับไก่สุกแล้วอันนี้จะมีเคล็ดลับนะครับเล็กๆน้อยๆเอามาฝากนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาไก่ขึ้นมานะเอากระบวยตักลูกพี่ เราจะเอาไก่ขึ้นมานะครับนี่แล้วก็มาน็อกกับน้ำเย็นนะ นี่นะครับน็อกน้ำเย็นจัดผสมน้ำแข็งนะครับเพื่อจะให้ไก่มันมีความกรอบของหนังแล้วก็นุ่มข้างในนะครับนี่เทคนิคง่ายๆเองนะสำหรับการทำข้าวมันไก่ของเชฟแจ็คลอนดอน เสร็จแล้วนะครับ วิธีต้มไก่ เอานะครับ อันนี้สูตรน้ำจิ้มของป๋าแจ็คลอนดอนนะครับ ก็จะมีพริก ขี้หนูแดงนะครับ แล้วก็พริกแดงจินดานะครับ ก็กะเอานะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ไม่ชอบก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้ เอาไปปั่นพวกกระเทียมพวกอะไรใส่ทีหลังก็ได้นะครับ รากผักชีเราไม่มีนะครับ เราใช้ก้านผักชีแทน อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูนะครับประมาณ
ชูซีอิ๊วดำ
สัก ถ้วยกาแฟของแกนี่ก็ประมาณสัก เดี๋ยวเราวัดอีกทีนึงว่ามีเท่าไหร่นะ
เจียว
น้ำส้มสายชูเดี๋ยวเขาบอกแป๊บนึง กระเทียมนะ เดี๋ยวเราจะใส่ก็จะมีส่วนผสมของเขาก็คือนี่
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำแล้วก็เต้าเจี้ยวแล้วก็มีน้ำมะนาวนะครับน้ำตาลนะครับ
เต้าเจี้ยว ตามทราย
โอเคไปดูวิธีทำของป๋าแจ็คลอนดอนเลยนะครับ
นี่เอา นี่ลง
ตอนนี้เขาก็ใส่รากผักชี พริกขี้หนูเขียว พริกขี้หนูแดง แล้วหลังจากนั้นเขาก็เทน้ำส้มนะใส่ลงไป แล้วหลังจากนั้นก็น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายใช้กี่ช้อนโต๊ะนับด้วย 1 2 3น้ำตาลทราย3ช้อนโต๊ะ
เอาตามก่อน ตามด้วยซีอิ๊วดำ
ตามด้วยซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะครับ ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะครับนะ แกใส่2ช้อนโต๊ะนะครับ
สองก็ เกือบจะไม่ใส่น้ำดำ แล้วก็ตามด้วยเต้าเจี้ยว
นี่เชฟมือทองนะ เพราะว่าแหวนทองอยู่เหมือนเดิม
เอาละ
หลังจากนั้นเราจะใส่เต้าเจี้ยวนะครับสำหรับ สูตรแบบนี้นะครับ เราจะแบบเขาเรียกว่าสูตรทำกินได้เลยนะ อ่ะ1ถ้วยกาแฟเชฟของเราจะมีการเปลี่ยนเครื่องตวงไปเรื่อยๆนะครับ คุณใช้ตัวไหนตวงคุณก็ใช้แบบนั้นตวงนะครับ จะได้ง่ายดีนะครับ ประมาณสักครึ่งถ้วยก็3หรือ4ช้อนโต๊ะนี่แหละไม่แน่ใจนะประมาณสักประมาณขนาดนี้แหละนะ4ช้อนโต๊ะ แล้วจากนั้นก็ขิงนะ1แง่งนะแง่งน้อย
ผงปรุงรสสักหน่อย
นะ ผงนัวด้วยเขาบอกมีผงนัวด้วยนะครับเขาก็จะมีผง คนอนะใส่ลงไปด้วยนะครับ ประมาณ
ช้อน
1 ช้อนโต๊ะนะครับ
น้อยๆ
กระเทียมใส่ไหม
ลืมไปละหลายอย่างส่วนผสม
หลายอย่างเกินเชฟเขาบอกว่าลืมละอีวะ กระเทียมพวกกระเทียมพวกพริกเนี่ยเราไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะมีใส่ตอนขณะที่คนกินใช่ไหมเชฟ
มะนาวนิดนึง
น้ำปลาไอ้ไม่ใช่น้ำปลา น้ำอะไร น้ำมะนาวนะ ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะ
แล้วก็น้ำอุ่นนะน้ำอุ่นก็กระบวยนึง
แล้วก็น้ำซุปนะครับ หรือว่าน้ำอุ่นนะก็ได้นะ ใช้น้ำซุปก็ได้ หรือน้ำอุ่นก็ได้นะครับ ประมาณ 1 กระบวย
กระบวยนึง จบทีนี้
และหลังจากนั้นเราก็ปั่นทุกอย่าง
เข้าด้วยกัน
เข้าด้วยกันนะ
มาดูกัน
นี่เสร็จแล้วสำหรับน้ำจิ้ม ข้าวมันไก่ของเชฟแจ็คเขานะครับนี่ ต่อไปเดี๋ยวเราจะ
สองสามเตา
อันนี้เราจะซาวข้าวสัก 2-3 ซาวข้าวนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้น้ำซุปในการหุงนะ
เออ
เราจะไม่ใช้ทำสูตรแบบเอาไปผัดแล้วมาหุงนะ
ได้
เราจะใช้ความไวนะครับก็คือจะใช้น้ำซุปนะหุงแทนเลยนะครับง่ายดีนะ
ใช่
ล้าง
ทุบขิงทุบกระเทียมไอ้นั่นใส่นั่นไอ้น้ำมัน
สูตรจะไม่เหมือนกับข้าวมันไก่เต็มร้อยนะครับอันนี้เป็นสูตรข้าวมันไก่เร่งรัดนะครับเรากินแบบว่าเป็นอาหารของสตาฟเนาะก็แบบง่ายๆนะครับเอาเน้นความไวนะครับ
ข้าวมันไก่เต็มร้อยเราทำกิน
นะครับ ก่อนจะหุงข้าวนะเราจะเจียว เชฟแจ็คเขาจะเจียวกระเทียมนะครับ ให้มีความหอมนะครับ นิดหน่อยนะ นะครับแบบนี้เลย เห็นไหมหอมแล้วนะ นะครับหลังจากนั้นก็เอาน้ำตักตรงน้ำมันของที่น้ำเราต้มไก่นะออกมานะเอามาใส่ในที่กระทะที่เราเจียวกระเทียมไว้นะครับนี่ก็ได้แบบนี้นะ อันนี้สูตรเร่งรัดนะครับ ไม่เต็มสูตร 100% นะ เห็นไหมเชฟเขาก็จะตักเอาแต่น้ำหน้าๆที่เราต้มน้ำซุปกับไก่ไว้นะครับก็จะได้ความมันของน้ำมันไก่ นะแบบนี้เลย หลังจากนั้นเขาก็จะใส่ขิงลงไปเลยนะครับ ใส่ขิง ปรุงรสไหม ไม่ปรุงแล้วนะ
รสดีสักหน่อย
นั่น
อ่า จบละ
นะครับก็จะเติมผงรสดีนิดหน่อยนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะนะ
อ่า มันนัวหน่อย
ใครชอบผงชูรสใส่ผงชูรสนะครับ
เออมันเป็น
ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ทั้งรสดีทั้งผงชูรสนะครับ แค่นี้แหละนะครับเสร็จแล้วเราก็ไปใส่ใน
ข้าวที่จะหุง
ข้าวที่เราจะหุงนะครับ นะครับใส่ลงไป นะก็ได้แบบนี้นะครับแล้วไปใส่หม้อแล้วกดเลยนะครับโอเค ถ้าขาดน้ำก็เช็คน้ำด้วยนะครับนิดหน่อยแต่อย่าใส่น้ำมากเกินไปนะครับเดี๋ยว
จะแฉะ
ข้าวมันจะแฉะนะครับเพราะว่ามันเป็นน้ำที่เราต้มหรือน้ำที่เรา เดือดลงไปนะครับมันก็จะทำให้ข้าวแฉะได้นะครับจะใส่น้ำน้อยกว่าหุงข้าวปกตินะครับโอเคโอ้วันทันซุป โอ้
50,000 กว่า
โห นะครับ นี่คือข้าวมันไก่เชฟแจ็คนะครับ แล้วก็ มีวันทันซุปด้วยนะครับ น้ำจิ้มนะ แตงกวานะ ข้าวหุงนะครับ นี่คือสำเร็จนะครับ ของ เชฟแจ็คลอนดอน